ต่อไปเป็นการบันทึกบัญชีวันที่ 31 มกรานะคะ ตรงกับ case study ในหนังสือหน้า 406 นะคะ ในหัวข้อย่อยที่ 6 นะคะ เป็นการปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิ เข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ คลิกที่บัญชี ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ จากนั้นคลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกปิดบัญชีนะคะ สมุดรายวันนะคะ เราเลือกเป็น GJ ค่ะ คลิกที่โอเคนะคะ จากนั้นกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ลงวันที่บัญชีนะคะ เราจะลงเป็นวันที่ 31 เดือน1/54 นะคะ ระบบจะขึ้นหน้าจอมาให้นะคะ เป็นวันนี้ วันที่นี้เป็นวันที่ที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type C รายการปิดบัญชีนะคะ เราคลิกที่โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะขึ้นหน้าจอถัดไปนะคะ เป็นการใส่เดือนนะคะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนไหนนะคะ เราก็เป็นเดือน1/54 นะคะ จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ ระบบจะขึ้นหน้าจอที่มี 6 ตัวเลือกมาให้เช่นเดิมนะคะ เราในรายการนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นรายการสุดท้าย เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะคะ เป็นการต้องการลงรายการเองนะคะ คลิกที่รายการสุดท้ายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะขึ้นหน้าจอการทำงานดังนี้มาให้นะคะ ในช่องของรายละเอียดนะคะ เราจะใส่เป็นปิดยอดขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสมนะคะ เนื่องจากยอดหักลบของเรานะคะ กลายเป็นอยู่ด้านเดบิตนะคะ กลายเป็นยอดขาดทุนค่ะ ค่ะ เมื่อเราลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาที่บันทึกบัญชีค่ะ รายการแรกนะคะ เราจะเลือกเป็นรายการ 31003 นะคะ แล้วเราก็ใส่ยอดเงินนะคะ ในช่องเดบิต 31,317 บาท 26 สตางค์นะคะ 03 ค่ะ เป็นกำไรสะสมนะคะ อยู่ช่องเดบิตนะคะ 31,317 บาท 26 สตางค์นะคะ จากนั้นในช่องที่ 2 นะคะ เราใส่เป็นบัญชีกำไรสุทธิประจำปีนะคะ รหัส 31002 ค่ะ ยอดเครดิตนะคะ ยอดเท่ากันค่ะ 31,317 บาท 26 สตางค์นะคะ ถ้ายอดด้านล่างไม่ตรงนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีช่องที่เหลืออย่างนี้นะคะ เราสามารถกด F2 เพื่อกดสมดุลได้นะคะ ยอดด้านล่างจะเท่ากันค่ะ จากนั้นคลิกที่ F10 เพื่อบันทึกนะคะ กด yes ค่ะ ให้ระบบ running เลข voucher ให้ จากนั้นกด escape เพื่อออกค่ะ กด escape อีกรอบนะคะ ค่ะ กด cancel ค่ะ